สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านคำไฮนะครับตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนี่ยผมจะพามาดู ที่ดินแปลงนี้นะฮะนี่ ที่ดินแปลงนี้มีบ้านหนึ่งหลัง6 ไร่นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดง นี่ครับ แปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอพนมไพรเนี่ยก็ประมาณ 7 กิโลนะครับเนี่ยแปลงนี้ ทางเข้าบ้าน คำไฮพอดีนะครับ แปลงนี้ติดถนนหลวง 2043 นะครับ ติดถนนหลวงพนมไพร มหาชนะชัยนะครับ แปลงนี้จะใกล้ปั๊มน้ำมัน ใกล้โรงเรียนนะครับ ใกล้ร้านขายปุ๋ย นี่ฮะ แปลงนี้หน้ากว้างติดถนนหลวงเนี่ย ผมกะคร่าวๆประมาณ 16-17 เมตรได้นะครับนี่ ผมจะพาเข้าไปดูด้านในมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ นี่6 ไร่นะครับ6 ไร่กว่าๆเป็นโฉนดครุฑแดง จะขายอยู่ที่ 3,900,000 บาทนะครับนี่ มีบ้านเลขที่แล้วมีน้ำมีไฟนะครับน้ำประปาพร้อม แปลงนี้ดูระดับถนนนะครับนี่ ก็ถมก็คงถมไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณ 5 เซนติเมตรได้นะครับ ระดับถนนกับตัวบ้านนะครับ นี่ ผมพาเข้าไปดู แปลงนี้ด้านหน้ามันก็ประมาณ 16 เมตรได้นะครับ นี่ 16 เมตรมีบ้านหนึ่งหลัง แล้วมันจะไปกว้างข้างหลังนะครับข้างหลังนี่ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นที่นา ด้านซ้ายด้านขวานี่ จะติดคลองน้ำนะครับ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็น หมู่บ้านชาติเจริญนะครับ นี่บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ให้มาดูนะครับ แปลงนี้น่าจะห่างจากอำเภอมหาชนะชัยก็ประมาณ 20 กิโล นี่ ไม่เปี่ยวนะครับ นี่ด้านนั้น ด้านหลังก็แดดก็ส่องตาหน่อยนะครับ ด้านนี้ก็ กำแพงนะฮะกำแพงด้านนี้ ก็จะไปตามคันนาตรงนี้นะครับ ด้านหลัง ปึ๊บ มาถึงต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าว ถึง ความลึกนะครับ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะตัดมาถมตรงนี้ก็จะเป็นติด ทางสาธารณะอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านขวามือ ตรงนี้นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดง6 ไร่กว่าๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาเดินเข้ามาดู มีบ้านหนึ่งหลัง ถ้าใคร สนใจก็ให้มาดูนะครับ ด้านหน้าก็แปลงนี้เหมาะ ด้านหน้าก็ทำค้าขายก็ได้นะครับ ด้านหลังก็ทำเป็นโคกหนองนานะฮะ เป็นสวนที่อยู่นี่มีสระ หนึ่งบ่อ นี่ ผมพาเดินลงมาดู นี่ลึกความลึกนี่ก็จะมาถึงต้นมะพร้าวตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็มันจะกว้างออกไป เดี๋ยวผมมีแบบถ่ายมุมสูงอยู่ มีแบบที่ยิงไอ้ดาวเทียมอยู่เดี๋ยวผมจะเอาลง ต้นชิปนะครับนี่ มีบ่ออันนึง นี่ฮะใกล้โรงเรียน นี่ใกล้โรงเรียนบ้านคำไฮนะครับ โรงเรียนก็จะถึงก็ประมาณม.3 นี่ ขยายโอกาส ก็จะมาฝั่งนี้นะครับนี่ นะรถผมจอดอยู่ตรงนั้น ก็เป็นถนนหลวงนะครับ ฝั่งสูงๆนี่เป็นคลอง แล้วก็เป็นไอ้ถนนไปอีกติดถนนฝั่งนี้ก็ประมาณ100 กว่าเมตรนะฮะ ติดถนนคอนกรีต นี่ฮะ100 กว่าเมตร6 ไร่กว่าๆถ้าใครสนใจก็ให้มาดูนะครับอยู่ที่ บ้านคำไฮนะครับตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ นี่ แถวนี้ก็สามารถทำนาปังได้นะครับทำนาปังนาปีได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใกล้คลองน้ำน้ำไม่ขาดนะครับแต่ว่าไม่ท่วม นี่เดี๋ยวผมจะแพนกล้องดูให้รอบๆนี่ฮะ นี่มันจะตัดมา ฝั่งนี้หน้ากว้างก็ทางเข้าบ้านนะฮะทางเข้าบ้านก็ประมาณ15-16 เมตร ก็จะมากว้าง ข้างหลังนะครับกว้าง ข้างหลังออก นี่ฮะ ข้างหลังนี่จะกว้างมากเลยนะครับ นี่บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ6 ไร่กว่าๆเป็นโฉนดครุฑแดง ขายอยู่ที่3,900,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็ให้มาดูแล้วก็ต่อรองกันนะฮะ สุดท้ายนี้ผมฝากกดติดตามช่อง YouTube ซื้อขาย ที่ดินบาสพาลุยด้วยนะครับกับ ช่องเพจนะฮะที่ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะฮะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ เผื่อได้เป็นกำลังใจ หาแพงใหม่ๆถูกๆให้ดูนะครับ เผื่อได้ชมกัน ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ขอให้ชม ไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับว่า แปลงนี้มันอยู่แถวนี้เขาขายเท่าไหร่ถ้าใครสนใจก็ดูนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะทำนาปีนาปังได้นะครับ ก็ยาวไปถึงนู่นนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ 0910151179 นะครับ เบอร์บาสนะครับ เบอร์นี้จะขึ้นไลน์นะครับ เดี๋ยวผมส่งโฉนดให้ดูนะฮะ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย